ส่วนสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับการเลือกซื้อ iPhone มือสองนะครับ สวัสดีครับผม ผมแอดมินเอนะครับ วันนี้จะมาแนะนำส่วนสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับการเลือกซื้อ iPhone มือสองนะครับ ปกติเราเลือกซื้อ iPhone นะครับ เราก็จะดูสภาพเครื่องนะครับ แล้วก็ ดูการทัชสกรีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูประมาณนี้นะครับ มีหนึ่งสิ่งที่สำคัญสุดที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือการรีเซ็ตลบข้อมูลการตั้งค่าทั้งหมดของเครื่องนะครับ วิธีง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มต้นจากเราจะเข้าไปที่การตั้งค่า และเข้าไปที่ทั่วไป เลื่อนลงมาก็จะเห็นรีเซ็ตนะครับ บรรทัดที่สอง จะเขียนว่าลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด เราก็คลิกเลยครับ การลบข้อมูลการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ จะเป็นการตรวจเช็คความสมบูรณ์ของบอร์ดนะครับ ถ้าบอร์ดไม่สมบูรณ์เราจะไม่สามารถเข้าใช้งานหน้าปกติได้นะครับ ก็อาจจะติดแอคหรือว่าอาจจะรีเซ็ตไม่จบ ส่วนที่สองก็คือเพื่อเช็คว่าเครื่องที่เราจะซื้อมี iCloud ฝังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางเครื่องก็เหมือนกับถูกปลด iCloud มาเป็น iCloud ฝังแล้วยังมาใช้งานปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องนี้มี iCloud ฝังเราก็จะเห็นหลังจากที่เรารีเซ็ตนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ ปัจจุบันมีการ bypass iPhone นะครับ การ bypass iPhone ก็คือมีเครื่องที่ติด iCloud นะครับ เราสามารถนำมา bypass หรือให้ร้านหรือให้ช่าง bypass แล้วก็นำมาใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้นะครับ เครื่องที่ bypass ก็คือเครื่องที่ติด iCloud นั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแบ่งปันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับผม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผม คลิปหน้าผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนโมเดลของ iPhone ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ